มาค่ะ เฮาสิพามาย่าง มื้อนี้อ้อยออกมาแล้ว แล้วอ้อยก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้คือผักบัวไต้หวัน บ้านภาษาไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้ <laughs> นี่ผักบัวไต้หวันค่ะทุกคน <coughs> นะคะ ผักบัวไต้หวัน ไต้หวันมันสิทนได้ทุก ทนหน้าฮ้อนหน้าฝน มันก็อยู่ได้ค่ะ เอาค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ได้ฟังเสียงเขียดด้วยนะ เป็นเวลาใกล้สิค่ำแล้ว <laughs> อากาศเย็นแล้ว เริ่มสิค่ำแล้วเนาะค่ะ จะมีลมหน่อย อากาศดีๆ นะคะทุกคน นะ อาจจะมาพามาเดินเล่น ชมมันแปลงผักจักหน่อยค่ะ หอม ต้นหอมไต้หวันเนาะค่ะ แล้วเราก็จะจบอยู่ที่ อันนี้ต้นมะม่วง มะม่วงนะคะ นะ กล้วยข้างหลังกำลังสิแตกเนาะค่ะ กล้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรทุกคน ผักบุ้ง <laughs> คลิปนี้ได้หลายค่ะ คลิปนี้มีทุกผักค่ะ เนาะค่ะ มีสองสามอย่างเนาะค่ะ อันนี้คือผักบุ้งนะคะ มันปลูกไว้หลังบ้านเนาะค่ะ นี่แหละทุกคน คนขยัน แล้วก็พื้นที่เพิ่นให้นำ มันจะกว้างหน่อยนะคะ เพิ่นก็เลยปลูกได้ทุกอย่างเนาะค่ะ คนขยันด้วยนะคะทุกคน เราต้องขยัน เพิ่นก็ขยันปลูกไว้ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็เราจะมาจบที่ มีอะไรคะทุกคน มาดูสิคืออะไร <laughs> หมากเม่า เนี่ย ยังบ่ทันสุกค่ะ บ้านเฮาเอิ้นหมากเม่านั่นแหละเนาะค่ะ เนี่ย ยังไม่สุกนะคะทุกคน บรรยากาศดีเด้อค่ะ หลังบ้านเพิ่น มีของกินเยอะแยะ <laughs> เนาะค่ะ ถ้ามานี่ มีคนกินหลายบ่ หลายค่ะ ทุกคน เนาะค่ะ มีของกินมากมายนะคะ คลิปนี้ขอยาวๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะมาพาอะไรดูอะไรนี่ หน่อไม้ หน่อไม้เขาเอิ้นหยังก่อ หน่อไม้อีหยังก่อ หือ บัดสิเว้า หน่อไม้ไล่ป่ะคะ ใช่ไหม ใช่หน่อไม้ไล่ป่ะคะ เนี่ยเขาเจ้าปลูกไว้กิน หรือหน่อไม้อีหยัง โอ้ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่อยู่ตรงนู้น ก็หน่อไม้ไล่ ไล่แล้วค่ะเนี่ย จะเป็นหน่อไม้ไล่แล้วค่ะ เขาเจ้าปลูกไว้เต็มนะคะ แต่นี้มันน่าจะกลายพันธุ์แน่ มันก็จะเป็นใหญ่แล้วเนาะ ปลูกไว้ข้างสวนหลังบ้านนะคะทุกคน เดินเข้าไปบ่ได้ ของกินมากมายนะคะ มีต้นตะไคร้ด้วย <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้มีของกินหลายอย่างนะคะ มีผักหลายอย่าง ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ เข้ามาแล้วก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ